สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำโดนัทญี่ปุ่นเนื้อนุ่มฟู แอบกระซิบว่าสูตรนี้ทำง่ายมากๆ มาพร้อมกับสูตรซอสนมสด รสชาติหอม หวานมัน อร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
สำหรับเมนูโดนัทญี่ปุ่นในวันนี้ขอบอกว่าทำง่ายมากๆ เพราะเราจะใช้แป้งตัวนี้เลยค่ะ แป้งโดนัทสำเร็จรูปตรา ยู เอฟ เอ็ม ตัวนี้จะเป็นโฉมใหม่เขาเปลี่ยนถุงใหม่แล้วนะคะ แต่คุณภาพยังไว้วางใจได้ทุกถุง แป้งตัวนี้ดียังไงก็คือสะดวกทำง่าย ไม่ยุ่งยาก ประหยัดเวลา ไม่ต้องหาซื้อวัตถุดิบเยอะ เหมาะมากสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดทำขนม แล้วเขาจะมีสูตรข้างถุงมาให้อยู่แล้ว ตรงนี้นะคะ สามารถทำตามสูตรได้เลย แค่เพิ่มยีสต์ไข่ไก่ น้ำหรือนมเข้าไป โดนัทที่ออกมาก็จะนุ่มฟูรสชาติอร่อยมากๆ เพราะเป็นสูตรที่ทาง ยู เอฟ เอ็ม เนี่ยคิดให้อย่างพิถีพิถันแล้วค่ะ หรือสำหรับใครที่ทำขนมจนเชี่ยวชาญแล้ว ก็สามารถที่จะปรับสูตรเองได้ อาจจะเพิ่มน้ำตาลทราย เนย ผงฟู สารเสริมเบเกอรี่ลงไปได้เลยค่ะ
แป้งโดนัทสำเร็จรูปตรา ยู เอฟ เอ็ม ผลิตจากแป้งสาลีคุณภาพดีของทาง ยู เอฟ เอ็ม ซึ่งเป็นแบรนด์แป้งข้าวสาลีแบรนด์แรกในประเทศไทย ที่ผู้บริโภคไว้วางใจมายาวนานกว่า หกสิบ ปี ไม่ว่าจะเป็นแป้งสาลีตราว่าว หงขาว พัดโบก บัวแดง ก็ล้วนแต่เป็นแป้งของ ยู เอฟ เอ็ม ทั้งสิ้น แป้ง ยู เอฟ เอ็ม คุณภาพทุกถุงวางใจได้
เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ หนึ่งสูตรจะใช้แป้งโดนัทหนึ่งถุงหรือว่า หนึ่งกิโลกรัม แต่วันนี้แม่ซีจะทำครึ่งสูตร ฉะนั้นจะใช้แป้งแค่ ห้าร้อย กรัมก็พอค่ะ ชั่งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตามด้วยยีสต์ แปด กรัมค่ะ คนให้เข้ากันเล็กน้อย จากนั้นก็เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ น้ำอุณหภูมิห้องเลยนะคะ ตามด้วยไข่ไก่ หนึ่งสูตรจะใช้ไข่ไก่ หนึ่งฟอง ฉะนั้นแม่ซีเนี่ยจะนำมาตีให้เข้ากันก่อนค่ะ แล้วก็ชั่งให้ได้ ยี่สิบห้ากรัมนะคะ จัดการตีแป้งได้เลยค่ะ แม่ซีจะใช้เวลาสักประมาณ หกถึงแปด นาที หรือจนกว่าแป้งจะเนียนนุ่ม สามารถขึงเป็นฟิล์มบางๆได้นะคะ ใครใช้เครื่องผสมอาหารธรรมดา ใช้หัวตะขอ แล้วก็ใช้สปีดกลางได้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ หลังจากที่เรานวดแป้งประมาณ แม่ซีใช้เวลา สิบ นาทีค่ะ ให้ดูนะคะ จะขึงเป็นฟิล์มได้บางๆแบบนี้เลย จากนั้น ขึงให้กลมค่ะ แล้วก็วางในภาชนะที่ทาน้ำมันพืชบางๆ เพื่อป้องกันแป้งติดนะคะ เราจะนำแป้งไปวางในที่อุ่นๆ ประมาณสัก สี่สิบ นาที หรือจนกว่าแป้งจะฟูขึ้น สองเท่าค่ะ ระหว่างรอเราก็มาทำซอสนมสดกันค่ะ ส่วนผสมก็จะมีนมสดรสจืด ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ น้ำตาลทรายขาว แป้งสาลีอเนกประสงค์ แม่ซีใช้ตราว่าว แป้งข้าวโพด เกลือป่น กลิ่นวานิลา แล้วก็เนยสดรสจืดค่ะ มาเริ่มทำโดยการตั้งหม้อแต่ยังไม่ต้องเปิดแก๊สนะคะ ใส่ส่วนผสมทุกตัวลงไปยกเว้นเนยสดรสจืดค่ะ ใช้ตะกร้อมือคนให้เข้ากันค่ะ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็เปิดแก๊ส เราจะใช้ไฟกลางค่อนอ่อนหรือไฟอ่อนนะคะ แล้วก็คนตลอดเวลาจนกระทั่งส่วนผสมมีความข้นขึ้นค่ะ โอเค ได้ที่แล้วค่ะ ให้เห็นเป็นรอยตะกร้อเนี่ยก็เป็นอันใช้ได้นะคะ ความข้นเดี๋ยวแม่ซีตักให้ดู ประมาณนี้ ปิดแก๊สยกลงค่ะ ยกลงมาปุ๊บเราก็ใส่เนยเลยค่ะ เนยก็จะช่วยในเรื่องของความหอม แล้วก็ทำให้ซอสเนี่ยมีความเงางามน่าทานนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ให้ดูความข้นอีกทีนะคะ ตอนนี้ก็คือหอมแล้วก็ซอสมีความเงางามขึ้นมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆคนต่อไปจนกว่าส่วนผสมจะอุ่นลงนะคะ เวลาเขาเย็นตัวเนี่ยจะได้ไม่จับเป็นลิ่มค่ะ พอเริ่มอุ่นก็เทใส่ภาชนะได้เลยค่ะ แล้วก็แรปด้วยฟิล์มถนอมอาหาร แบบนี้เลยนะคะ พักเอาไว้ให้เย็นสนิทค่ะ หรือใครจะนำแช่ตู้เย็นก็ได้นะคะ มาดูที่แป้งกันบ้างนะคะ ตอนนี้แป้งก็ขึ้นฟูเป็นสองเท่าแล้วค่ะ เปิดดูกันนะคะ โชกไล่ลมออกเลยค่ะ ก็นำมานวดนะคะ ทำการนวดไล่ลมค่ะ จากนั้นก็ทำการตัดแป้งค่ะ แม่ซีจะแบ่งแป้งก้อนละ สี่สิบ กรัมนะคะ ประมาณนี้ ตัดได้แล้วก็นำมาคลึงให้กลมค่ะ กดให้แบนก่อนนะคะ แล้วก็พับ สี่มุมเลย รวบให้ตึงนะคะ ให้หน้าเขาเนียนเรียบค่ะ นี่แล้วก็จัดการคลึง ได้แล้วนะคะหนึ่งก้อน นำไปวางไว้บนถาดที่เราใส่แป้งนวลเอาไว้แม่ซีใช้แป้งโดนัททำเป็นแป้งนวลเลยค่ะ สูตรนี้แม่ซีสามารถทำได้ทั้งหมด สิบเก้า ก้อนนะคะ เมื่อทำแบบนี้เสร็จแล้วให้นำผ้าขาวบางชุบน้ำบิดหมาดๆคลุมเอาไว้เพื่อป้องกันแป้งแห้งค่ะ จากนั้นเราจะพักแป้งทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีค่ะ ครบ ยี่สิบ นาทีแล้วก็ทำการเจาะรูค่ะ โดยการนำนิ้วเนี่ยแหละค่ะไปจุ่มกับแป้งนวล แป้งนวลก็คือแป้งโดนัทนั่นเอง จิ้มลงไปให้ทะลุถึงด้านล่างนะคะ แล้วก็ใช้อีกนิ้วนึงช่วย ทำการหมุนได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ อ่ะ แล้วก็วางไว้เหมือนเดิม เสร็จเรียบร้อยแล้วก็คลุมด้วยผ้าเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็พักแป้งไว้อีก สามสิบถึงสามสิบห้า นาทีค่ะ ตอนนี้เราก็พักแป้งครบเวลาแล้วค่ะ ได้เวลาทอดกันแล้วนะคะ ใช้น้ำมันปาล์มสำหรับทอดเยอะพอสมควร เปิดแก๊สใช้ไฟอ่อนนะคะ วอร์มจนน้ำมันร้อนได้ที่ค่ะ เดี๋ยวจะทดลองทอดหนึ่งชิ้นก่อนนะคะ เป็นการทดสอบน้ำมันค่ะ เวลาพักแป้งเนี่ยรูโดนัทมันจะเล็กลง ฉะนั้นเราใช้วิธีเดิมเลยค่ะ ใช้นิ้วนะคะ ขยายรูโดนัทแบบนี้ แล้วก็ใส่ลงไปได้เลย เราจะทอดด้านละประมาณ สองถึงสาม นาทีเท่านั้นนะคะ ระหว่างทอดก็ใช้ตะเกียบวนค่ะ เป็นการขยายรูโดนัทนะ พอครบเวลาก็กลับด้านนะคะ รอสองนาทีเช่นกันค่ะ ครบเวลาแล้วค่ะ ดูนะคะ สวยน่าทานมาก จากนั้นก็ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ แม่ซีเตรียมไว้แล้วนะคะ ทอดต่อไปเลยค่ะ ทอดเสร็จร้อนๆจะต้องพักให้เย็นก่อนนะคะ พอเย็นสนิทแล้วก็โรยด้วยน้ำตาลไอซิ่งหรือว่าน้ำตาลโดนัทก็ได้ จากนั้นก็จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ มาดูซอสนมที่เราพักกันไว้บ้างนะคะ ดูค่ะ ความเนียนนะคะ จัดเสิร์ฟใส่ถ้วยได้เลย พอโดนัทเย็นสนิทแม่ซีก็จะโรยด้วยน้ำตาลโดนัทค่ะ เพราะว่าจะละลายช้ากว่าน้ำตาลไอซิ่งนะคะ เรามาชิมกันเลยค่ะ ให้ดูความนุ่มก่อนนะคะ นุ่มมาก เนื้อดีมากจริงๆเลยค่ะ นะคะ จิ้มซอสนมค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ อร่อยมาก ตัวแป้งดีมากๆเลยนะคะ มีความนุ่มฟูหอมมัน ยิ่งทานคู่กับซอสนมสด ยิ่งอร่อยลงตัวสุดๆเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ แป้งโดนัทสำเร็จรูปตรา ยู เอฟ เอ็ม เนี่ย สามารถหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปค่ะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ